สวัสดีครับสองแสบ Channel ครับ คลิปนี้พามาชมเดอะมอลล์บางแคชั้น 2 นะครับ เป็นโซนร้านอาหารชั้น 2 วันนี้เปิดวันแรกนะครับ 27 ตุลาคม 2566 ครับ พามาชมครับ นี่นะ พวกร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับชั้นนี้ เยอะเลยครับ นี่ครับผม โซนนี้ก็มีร้านอาหารญี่ปุ่นร้านบุฟเฟ่ต์เนื้อย่าง เพียบเลยนะครับ ชั้น 2เนี่ยครับ
วันนี้เรียกได้ว่าถ้าใครที่เป็นสมาชิกนะคะอย่าลืมโทรเมเตอร์สอบถามกับทางน้องๆนะคะเจ้าหน้าที่อยู่ที่ในรับออเดอร์ก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่แคชเชียร์ได้เลยนะคะสามารถสั่งซื้อได้ในร้านได้เลยค่ะ
นี่ครับตัวนี้ก็ renovate ใหม่นะครับเดอะมอลล์บางแค
นี้นะคะมากันเป็นแก๊งมากันเป็นเรือนะคะก็ไม่อยากให้พลาดค่ะชุดเรือนครัวของเราค่ะ สำหรับชุดเรนก๊วยนะคะเริ่มต้นที่199บาทเท่านั้นค่ะจากราคาปกตินะคะ899บาทคุณจะได้รับไปเลยค่ะขาหมูเยอรมันทอดกรอบๆจริงๆนะคะพร้อมกับไส้กรอกหมูรวมความค่ะเนื้อแน่นๆเลย เซตนี้799ได้รับสลัดบาร์ด้วยนะคะ สำหรับสองท่านค่ะสลัดบาร์ตักไม่อั้น ใครมากันเป็นแก๊งแบบนี้รับได้เลยแล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเรายังมีชุดรวมก๊วยหนึ่งค่ะสำหรับชุดนี้นะคะคุณก็จะได้รับ pork chop ชิ้นโตแบบเนื้อนุ่มๆเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบทานสเต็ก pork chop ของเรานะคะ สั่งเซตนี้นอกจากจะได้ pork chop แล้วค่ะยังได้สเต็กคาราบะย่างซอสเทริยากินะคะรวมไปถึงสเต็กไก่ spicy สุดแซ่บด้วยนะสำหรับไส้กรอกรวมฟันค่ะ สำหรับชุดนี้นะคะ ได้รับ ในเรื่องของสลัดบาร์นะคะในการสามท่านต่อเซตเลยทีเดียว และสำหรับชุดรวมตัวสองค่ะเซตนี้นะคะมากันเป็นแบบครอบครัวค่ะและก็มาเช้าหมูเลยวันแรกนะคะเรามีเสิร์ฟพร้อมกับนี่ค่ะสเต็กกุ้งบาร์บีคิว
ทำใหม่นะครับ ตรงนี้ renovate ใหม่ทาสีใหม่นะครับ น้ำตกตรงกลางห้างเดอะมอลล์บางแคได้ทำใหม่หมดนะครับ renovate ใหม่หมดเลย
บอกได้เลยว่านะใครชอบแบบไหนเซตไหนรับได้เลยกับชุดรวมตัวของเรานะมากันเป็นแก๊งมีเสื้อติดโชว์แบบนี้ก็รับโปรโมชั่นดีๆจากทางทิปเลอร์กันได้เลยค่ะ มีใครอยากจะท้าด้วยไหมเอาอีก ไหวไหมพี่พีช เราจะแกล้งพี่พีชนะคะ ไม่เก่งเนาะ ไม่เก่งนะ
อาหารญี่ปุ่นเพียบเลยครับโซนเนี้ย
สามารถชำระผ่านช่องทาง QR Payment e-wallet หรือบัตรเครดิตได้โดยไม่ต้องใช้เงินสดนะคะ สนใจสอบถามก่อนได้นะคะคุณลูกค้า และ ชมเมนูก่อนได้นะคะ เริ่มต้นในราคาเพียง 316 บาทนะคะคุณลูกค้า
เปิดใหม่จ้างพนักงานเพียบเลย <laughs> ดูดิ เปิดใหม่นะครับ เปิดใหม่หมดนะครับโซนนี้ ชั้นสองมีร้านอาหารเพิ่มเติมมาด้วยนะครับ
ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็นั่งไม่ได้ เปิดตามมาจริงแล้วนะ
เปิดยังไม่สมบูรณ์นะครับ renovate ไปหลายเดือนแต่ก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับเดอะมอลล์บางแค ใครที่เคยมาเดินแล้วคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ เปิดวันแรกนะครับ
แม่ยังไม่เปิดใช่ไหม
เฮ้ย เดี๋ยวมันจะมาล่วงใส่กูนะ
เฮ้ย แม่ไปแล้ว พูดจาไม่รู้ทางเลย ไม่มาเปิดที่นี่ไม่มี
อะไรต้น เออ
ไม่มีเหรอชั้นเนี้ย